สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม อัปเดตสถานการณ์หน้าเวทีครับ ตอนนี้จะเสร็จแล้วครับผมพี่น้อง เสร็จแล้วแล้ว นะครับโต๊ะจีนเพิ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังอยู่ อันนี้โต๊ะจีนเพิ่นผมว่าโต๊ะจีนเขาครับ นี่ โต๊ะจีน
กำลังเอาโต๊ะจีน ไอ้ทีมไอ้ทีมงานลง
โต๊ะ
โต๊ะจีนโต๊ะหนึ่ง
โต๊ะโต๊ะจีนเขากับมีด้วยนะ
แอน
ตัวใหญ่ด้วยกิน
โต๊ะใหญ่โต๊ะใหญ่
อ่าโต๊ะจีนเนี่ย
ต้องประกอบเองดิ ต้องต้องตั้งโต๊ะเองประกอบเอง กับเขาให้ไปตักเอาเห็นว่า เรียกว่าโต๊ะลงกัน
อิ่มแล้วหมุนอ่อนไม่ตัวป่ะเนี่ย
พูดน่ะ โอ้สั้นดอกตี เอาน้ำแน่
ผมคิดว่าไปไปขายลูกชิ้นก็
นั่นนี่เส้นหมวกกูน่ะ นี่ ขายลูกชิ้นนี่ก็พอดอก
กำลังเอาโต๊ะจีนลงครับพี่น้อง
สองลูกยี่สิบบาทเอาหาคนนึงยี่สิบ
อันนี้ก็โต๊ะจีนเหมือนกันครับ ไฟเขากับนี่ยังฟอหน้า ขั้นกลางครับ มานี่ครับแล้วก็เสาทัด กำลังขึ้นฉากครับ ด้านหลัง หมองอยู่หมองเสา ทีมงานหมองนอน นะครับใต้เวทีกับนี้ ปูเปนอนนะครับ เริ่มทำการแสดงนะครับ ประมาณห้าโมงหกโมงห้าโมงนี่เพิ่นจะเริ่มเฮ็ดอ่าพิธีเปิดมั้งครับ โอ้หมานบ่เนาะเจ้ามือเนาะ
ว่าไงจ๊ะหนู
เจ้ามือเพิ่นหมานบ่ซั่นดอก
ยามขึ้นก็บ่มาเว้าจังซี่นะเนาะสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินเนาะครับ
โอ้ย แกงเผ็ดหน่อไม้
โอ้ย
บ่มากินข้าวคั่วห้าดอกซุมื้อนี้ยิงยโส
กินคือเก่าล่ะ
บ่บ่บ่มีคือเก่าดอก
กินคือเก่าแหล้วเนาะ
บ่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 เครียดแล้วมายก
เห็น เห็นแล้วอั่น คิดฮอดขนมเส้นไหม
เอาซื้อขนมเส้นมากินกับ
เอายกไปไส
ยกประเทศนี่
เอาเดี๋ยว
เอา
ตอนเที่ยงเฮ็ดหยังกินก่อน
ตอนเที่ยงผัดผักใส่ไก่
อืม
ตอนแรกต้มเล้งนะจ้าหนู
ต้มเล้ง
จ้าทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนะหนูนะ
อืม <laughs> บ่ทันก็สิไปกินโต๊ะจีนนำเพิ่นดอก <laughs>
โอ้ยก็บ่อยากกินข้าวคั่วอยู่แล้วล่ะค่ะ
อ๋อโต๊ะจีนเราก็มีแหมอยู่ข้างหน้าเวทีแหม โต๊ะจีนแหม
ตัวจีนของเขาของเขา
อืมโต๊ะจีนใหญ่น่ะแหม เวทีหมุนน่ะ
โอ้
โต๊ะจีน
โอ้ค่ะ ขอโทษนะที่บ่ทันค่ะ
บรรยากาศนะครับ ในงานพี่น้อง อันนี้ เพิ่นว่าเป็นป่ายูคาครับป่ายูคาลิปตัสซั่น ป่าดับเบิลเอว่าซั่นครับ นี่อุปกรณ์ภายในรถนะครับ ขุมพลังเสียง ช้าง Audio System นะครับ แล้วก็ ทับ วันนี้เครื่องเสียงน่ะสิเต็มระบบครับ เพราะว่าโล่งแจ้งครับพี่น้อง เอาเก้าอี้ลงละโต๊ะจีน นี่เสียงกลางเป็นของอเมเจอร์นะครับ ที่เด็ดเลยเนี่ยพี่น้องที่เด็ดที่เด็ด เสียเสียเสีย พาย่างชมบรรยากาศครับพี่น้อง นั่นก็จะเป็นโต๊ะจีนเพิ่นนะครับ โต๊ะจีนนะครับที่ทำอาหารนะครับ เป็นงานกินเลี้ยงเนาะครับนี่ บ่แม่นเกือบพอร้อยโต๊ะพู้นบ่ครับนี่พี่น้อง ปุ่นเขาก็กำลังลงโต๊ะจีนครับ โต๊ะจีนเราก็มีนะครับผม เวทีครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับพี่น้อง มาถึงนะครับติดตั้งเลยนะครับทีมเวทีนะครับ หกทุ่มเสร็จห้องเก็บของเก็บอุปกรณ์เดินทางไป นครปฐม ฝากพี่น้องให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันอะไรครับพี่น้องมื้อนี้งานฟรีครับผมนี่ ตั้งนานนี้เพิ่นจงไว้ให้พี่น้องปูสัตว์นะครับเบิ่งหมอลำ น่าจะเริ่มทำพิธีการประมาณห้าโมงเย็นนะครับ จากในเราผมสิอัปเดตคลิปนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ ฝากพี่น้องติดตามน้ำ โอ้ขึ้นเพชรแล้วครับพี่น้องพอละ เวทีใกล้สิร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอกราบสวัสดีครับ